อืม มันจะทำบุญนำจังซี่แหม
รวมน้ำเสี่ยจวนนะครับ
อืมเฮ้ยเอาไปสิได้รวยๆเฮงๆคือกันล่ะเนาะ
ครับผมครับ
เออพวกส่งมา เอฟ ซี ที่ส่งมาแล้วก็เขายังบ่ได้ถอนออกมาดอกครับ มือมือมืองานพุ่นล่ะ
ครับ
เออได้นอนได้รักก็บ่ว่ากันดอกเฮ็ดนำกันเนาะ
ครับ แม่นครับ
เออได้เท่าใดก็ดีหมดจังซี่ไหมครับ
ครับ
ได้บุญหมดแล้วล่ะเนาะ
ครับ
เพราะเฮาเฮ็ดบุญเฮาก็ต้องได้บุญล่ะ
แม่น
เลขก็ต้องเอาให้ถูกคือเก่าล่ะ
<laughs>
เอออย่าลืมแต่เลขล่ะมักหลายเด้ <laughs> ต้องให้ถูกเลขก่อนเนี่ยจังไปแห่นำกันได้เนาะ
แม่นครับ
เออต้องถูกเลขมีเงินมีคำมันจังม่วนเนาะ
ครับ
เออมันจังร่าเริงเด้มันถือต้นเงินไปเทิงไห้ไปบ่ห้ามเฮ็ดจังซั่นเด้อ <laughs> เออว่าแม่นว่าแห่ต้นเงินไปไห้ไปนำบ่แม่นให้ให้เฮาถูกเลข
ครับ
นำกันจังซี่นะครับ
เรื่องหากล่องตัว
เออมันสิได้คุมื้อมันบุญหลายเด้
หากล่อง
เพราะว่า
เจ้าไว้ไส
เพราะว่าบุญบุญมันหลายโพดล่ะ
อยู่
ครับ
มีแต่ว่า
ลงรถไปได้ว่างลงไปอยู่
อืมมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ครับช่วงออกพรรษาพอดีนะครับ
อืมเรื่องออกพรรษาอยู่ไสคือกันเพิ่นละวัดบ้านใดก็ได้เนาะ
แม่นครับ
อืม
ทำบุญคือกันหมด
ทำบุญอยู่นำกันอยู่อยู่ไสก็ทำบุญคือกันเฮ็ดวัดใดก็ดีหมดแหละเนาะผู้ใดก็ได้เนาะ
ครับ
ครับ
เออได้บุญได้กุศลมาทุกคนนั่นล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะประเพณีไทยเฮาเนาะ
<chuckles> แม่นครับ ศาสนาพุทธเราก็เป็นจั่งซี้แหละครับ
เออมันก็มีอันมันก็มี
เอาไปคนเอาไว้ให้เบิ่งง่ายง่ายมองง่ายกันจอดมอไซค์
เฮ็ดบุญ แล้วก็มีบุญเดือนสามเดือนสี่อีกล่ะต่อไปเห็นบ่
ครับ ครับ
บุญหลายโพดหลายเกินให้เฮาคือได้บุญดีแท้ ให้ เอฟ ซี ผมจะได้บุญหลายเด้บัดนี้เนาะ
ครับ
ได้บุญหลายโพดละหลายเกิน เพราะว่ามันช่วงหน้าบุญ
ครับ
อืมเฮาก็เอ่อเอาส่วนบุญส่วนกุศลของเฮานี่ล่ะเนาะเฮ็ดไปแล้วมันก็สิได้ตอบบุญแทนคุณเฮาดอกติ
ครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้ผมบ่ได้ฝันเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ถ้าเราฝันแต่เก่าเลขรถ
ครับผม
ฝันอยู่เมื่อฝันเมื่อคืนนี้จำบ่ได้
ไปก่อน
เออ อืม
ฝันว่าเขามาเขียนให้เป็นโตจำบ่ได้แหม
อืม
อืม
จำบ่ได้จักโตเลยแต่เดี๋ยวสิเอาใหม่อีกก่อน
ครับ ครับ
อืม
ถ้าได้ผมสิฟ้าวมาบอกเลยอันนี้ผมจำบ่ได้อีหลีครับ
อืม
มันมีมือจำได้มือจำบ่ได้เด้อเพราะไว้
โอ้ ครับ <chuckles>
ครับถ่ายช็อตเด็ดอีกนะครับ
เออความฝันเฮานี่มือจำได้ก็ได้มือจำบ่ได้ก็บ่ก็บ่ได้เนาะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าเขาเขียนให้พุ่นนี่
<chuckles> โอ้ เสียดายเนาะ
เขียนให้เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวนี่ล่ะนี่ก็มาแล้วจำบ่ได้เอามันตัวใดอีกแล้วนี่นอนคิดอะไรก็บ่นั่นแต่ว่าผมบ่อยากบอกครับ
ครับ
อ่ะผมบอกต้องชัวร์เลยจังซี่นะ
ครับผม
อืมผมบอกผมต้องให้มันจำได้ชัวร์อีหลีจังซี่นะครับบ่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเสียเงินเนาะ
ครับผม
เพราะว่าผมเอาเอาลงทุนเองคือกันจังนี้
<chuckles>
ผมบ่อยากให้ผู้ใดเสียจักคนเงินน่ะ เป็นห่วง เอฟ ซี เห็นว่าอ่าบ่คักอีหลีผมบ่บอกเลยเด้อครับ
ย่านพลาดเนาะเสี่ยเนาะ
ย่านพลาดจาก เอฟ ซี พา เอฟ ซี พลาดแหม
ครับ
เมื่อกี้ก็มาถือข้างแล้วครับงวดเมื่อกี้
ถือกอยู่ก็ต้องมี ดีก็บ่มีหลักเหรียญแม่นบ่
แม่นก็มีหลัก
ครับ
ครับ
เล่นครับผม
คือเงาเนื้อน่ะ ผมให้อันหกกับเจ็ดอันบ่
แม่นครับ
ครับผมอืม
ครับ
เอฟ ซี ก็ไปจับใส่ก็ได้อยู่ลางคนครับ
แล้วก็
ได้ผู้นึง
แล้วก็ตัดให้กับเขาความ
เอฟซี เออ เอฟ ซี ผู้นึงน่ะก็ได้ก็นั้นผมสามแสนกว่า
ครับ ครับ
ครับ
อืม
อันหนูมักสองกับสามแม่เฮียว่าเอาหนูไปจับใส่เจ็ดสองสองเจ็ด
อืม อืม ครับ
สองหกหกสอง
ครับเลข
ครับ
ครับ
วิ่งครับ
เขานำเอาได้หมดเลย
แต่ว่าเลขเลขของเสี่ยงวดที่แล้วนี่มีสองเจ็ดอยู่เลยครับ
มีครับผมก็ซื้อศูนย์เจ็ดสองเจ็ดผมก็ซื้อ
ครับ ครับ
ซื้อ
แต่ผมบ่กลับครับ
แต่บ่กลับเลย
โอ้
<laughs> กลับเดียวใจเดียว
อืม
คือสามแปดมันผมซื้อแล้วออกแปดสามมันว่า
ครับ
ว่านั้นสองล้านกว่าบ่ได้สามแปด
ครับ
ครับ
มันก็บ่ออกงวดมันมึงทำดีมันมันออกแปดสามเนาะ
ครับแม่นครับ
ผมอยู่บ่กลับเลขแหม่
กลับไปกลับมา
อืมครับ
อืม
งวดนี้เอาไหม
คนเหนียวไหมครับผมดูมา
ครับผม
ให้อดใจรอไว้จะได้ก็บ่ผิดหวังผมสิบ่ให้
ขึ้น
เอฟ ซี เพิ่นผิดหวังดอกครับออกพรรษาแล้วผมสิให้เพิ่นได้จักงวดหนึง
ครับ
ครับ
เอาไปเป็นทุนหมดปีเลยจังซี่นะ
ครับ
สาธุ
เอาเรียกแค่ตัวเดียวแคนแคนโคโลไว้เพิ่นจังซี่นะครับ
ฟังเลยนะพี่น้องเด้อ
<laughs> จ้า
ฟังเลยครับผม
แม่งวดเดียว ต้องให้คุ้ม
อืม คุ้มปีเลย
ใส่ไปคุ้มปีได้พี่น้องเด้อ
เออใส่เงินต้องใส่คู่ปีเลย
แม่น
ถึงงวดเดียวแล้วใส่คู่ปี
ครับ ครับ
สิจัดให้ล่ะครับ
ครับ
เออเตรียมใจรอไว้ เอฟ ซี ผมบ่อยากให้ เอฟ ซี ผิดหวัง
ครับ
ผมจะเอาให้ให้มาแน่ๆผมถึงมาบอกนี่สินะครับ
ครับผม
อืมให้ เอฟ ซี เพิ่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจับอาจจะว่าแม่นเท่าใดแต่เลขเลขหลักของมันถูกนะครับ
ครับ
อืมเลขตัวหลักมากมันถูกอยู่แล้ว
ครับ
ให้ เอฟ ซี จับใส่เอาเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
เดี๋ยวรอเสียจวนมันฝันก่อนนะพี่น้องเด้อ
รอสรุปนะครับผม
เออรอแต่ก่อนเพราะว่าเลขนอนเอา
ครับ
ก็เสี่ยจวนเพิ่นฝันเพิ่นสรุปกันนะครับเด้อครับอันนี้ก็คุยคุยกับเสี่ยจวนเพิ่นไป
เออ
เออก็เสี่ยจวนเพิ่นนอนเอาเพิ่นบ่ได้นั่งเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
แม่นอนเอาบ่คือหมู่แม่นอน เอฟ ซี มาเบิ่งนำบ่ได้ดอกเลขนอนเอาแม่
ครับ
ค่ะ
เลขนอนเอาต้องต้องต้องคัดสรรอย่างดีนะครับ เพราะว่าที่เอ่อ บ่ว่าอ่อนเบาน้ำเขาไปหมดเด้บ่ว่าเอาเลขเจ้าของอย่างเดียวครับ
ครับ
อันผมมั่นใจคือโลดไปเพราะไว้ผมวิ่งมาบ่บ่เคยพลาดจักเทื่อนะครับ
ครับ ครับ
ยังว่าให้จับตัวให้มันถือเท่านั้นล่ะหาตัวใส่เอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
บ่เกินอีกบ่เกินวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าดอกได้อยู่แล้วครับ
อ่าครับผมรอ
ครับผม
รอสรุปนะครับผม
อ่าก็ต้องรอนะครับเนาะเสี่ยจวนเพิ่นก็เมื่อนี้ก็แนวทาง
รอรอไปก่อนรอจักหน่อยครับรอจักหน่อย
รอจักหน่อยเรียกนอนื่เอา
เป อยๆไปนะครับเนาะ
ค่ะ
ว่ามันเรียกหลุดวงนอกวงในอีหยังเด้ เออว่ารับเฉพาะเด้
ครับ
ว่ามันรับเฉพาะให้หมดทุกพร้อมกันหมดมาเลยเลยจังซี่แหม
ครับ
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 ให้ เอฟ ซี เขาได้ดูดูดูนึกกันเหมือนจังซี่แหม
ครับ
ให้ตัวเดียวกันหมดเลย ดูช่องไหนก็คือกันให้ให้มีตัวเดียวนะครับ
ครับ
ครับ
เออผมมั่นใจของผมคือ ผมปล่อยแล้วกับตัวนั่นแหละ
ครับ
แม่นว่าล่ะเอ็มหาเฮงเนาะ
ครับผม
ผมก็ไม่ผิดหวังครับ รอสักครู่นะครับ
ครับผม
เออรอสักครู่
อ่า
ครับ
อดใจรอนิดหนึ่งนะครับเด้อ
เอออดใจรออย่าอย่าอย่าเป่าด่วนหลาย
เออ
เออได้แน่นอนล่ะครับ
เอางวดนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้บ่เสี่ย
ครับผม
ได้ได้คือเก่าครับ
ครับได้คือเก่า
เออครับว่าตัวเลขใครสร้างกินก้อนได้เลย
ครับ
ตัวเลขยังไม่มีสร้างกินได้เลยสินะ
เออ
เอาสู้ร่มรถก็ได้ โอ้
แม่หันออกได้ก็ได้
โอ้โอ้ไปจองรถไปได้บ่เสี่ย
เออ
แล้วต้องสิเฮ็ดล่ะครับ
เออ
เออผมสำเร็จแล้วของพวกผมน่ะ
อ่า
อืม มาขอน้ำปูห้ามันได้ตัวเดียวตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้คือว่าจะเป็นตัวเดียวกับของปูเหรอครับ
ครับ
เออมันมันเวียนอยู่
ครับ
เออ ผมคิดว่าจะเป็นตัวเดียวกันอยู่เดี๋ยวมันชัดเจนกันเด้อเขาจะมาบอก
ค่ะ
ให้ถูกทุกคน
ครับ
ค่ะ
ถูกงวดนี้ให้มันคุ้มปีไปเลยเออ
ครับ งวดงวดที่เสียไอ้ถ้าได้ถวายรถในปู่ก็อยู่หม่องนี้เนาะเสียเนาะ
แม่นี่มันเนี่ยเขายืนบนเก่านี่แหละครับ
ครับ
โอ้
ได้จุดจุดนี้
เออ
วันนี้ก็มาหยุดมาเก่านะครับเนาะ
แหละครับ ครับ
เออยึดจุดเก่านี่แหละเมื่อนั้นก็
ครับ
ปูมาหลอกกันล่ะที่
ครับครับผม
ก็เลยเขาบอกเก้าศูนย์นี่แหละเขาเลยบอกก็เลขที่เห็นว่าล่ะ
ครับ
ครับ
กับแม่นความเพิ่นอีหลีเอ็ดลุล่วงอีหลีจัง
ครับ
ครับผม
ซี่นะครับ
ผม
บอกตัวนี้เราได้ให้เพิ่นอีหลี
ครับผม ครับผม
แต่ผมตัวปูก็ได้เด้อว่าสิสิ่งหนีก็ยังไป ไปจัดการผมเนาะ
ครับ
แต่ว่าอธิษฐานไปว่าได้จังซี่นะครับ
ครับผม
ครับ
ได้ได้ทุกคนแหละครับ
ครับ
ครับ
ผู้ใดอยู่ไกลไปไหนก็อธิษฐานเอาเนาะว่าให้เฮงพระไว้เนาะ
ครับผม
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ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  ผู้ใดอยากได้ตัวไหนก็อธิษฐานเอาก็ได้คือเก่าขอน้ำปูก็ได้
ครับผม
ครับ
ครับ
ตัวนี้อยู่ไกลไปแล้วก็ยังบอกเลยสู้ไงโกโลกพวกไปบอกมันมา
แม่นครับแม่นครับ
ครับ
เราหูจักเหมือนได้อยู่ไสก็ได้
ครับ
กูอยู่ญี่ปุ่นเห็นถือว่าที่หนึ่งหุ่นเนาะไอ้มาเราเพิ่นไปบอกเบิดเนาะ
ครับ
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 เออวันนี้เป็นต้องเป็นของ เอฟ ซี ของผม
แม่นครับ
ครับ
ต้องให้ได้ทุกคน
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าอดใจรอไปด้วยครับเอาท่านเนาะ
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่ำรวยนะครับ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 
ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับเด้อครับผม
ค่ะ
จดก็อด
ค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ ค่ะ สำหรับเสี่ยจวนก็ต้องรอก่อนเด้อค่ะ เด้อค่ะ
แนวทางเปิดนะครับนอกจากขอโอกาสให้เพิ่นได้นอนฝันก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมร้องสวนเพิ่นว่าเลี้ยวของโค้ง เห็นทางในปูนเห็นว่าของโค้ง
ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยค่ะ
มันมันบาดสามหลังสี่หลังเลยบอกมันมีห้อยรถบ่แม่นดอกเลยกลับออกมา มานี่ก็ไปหลงอยู่หั่นเด้มันไปเลี้ยวมาถึงเสร็จแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะนี่ก็เป็นฐานของพระสังกัจจายเนาะค่ะเนาะค่ะก็ได้เริ่มก่อค่ะ เริ่มก่อตั้งแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะ เด้อผู้ที่เขาผู้ที่ถวายเงินมาร่วมสร้างพระสังกัจจายและหอระฆังเนาะค่ะเนาะค่ะ หอระฆังเฮาก็ ใกล้สิสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะค่ะ ลงสีแล้วค่ะ นี่ก็เป็นพญานาคเนาะค่ะเนาะค่ะ พญานาคเจ็ดเศียรค่ะ ค่ะ พญานาคเจ็ดเศียร มีเพิ่งมีเศียรองค์หนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเด้อค่ะเด้อค่ะ
เป็น
ก็อย่าลืม
พญานาคนะครับเจ็ดเศียรนะครับเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ
กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมใส่
ส่วน
กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเด้อค่ะ
ฟังทางนี้นะครับก็จะเป็นฐานนะครับฐานพระสังกัจจายนะครับ
ก็สิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆทางช่องแตงโมพารวยค่ะ
ฐานพระสังกัจจายนะครับจะล่อขึ้นนะครับล่อขึ้นป้องนะครับขึ้นป้องพระสังกัจจายก็จะได้
ปู่พญานาคเจ็ดเศียรครับยังปู่ยังงาม เจ็ดเศียรครับ
หลายหลายได้ที่แล้วนะครับครับ
ที่
เก็บแล้ว
ค่ะขอขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ